แจ๋ว โอ้ โดนใจวัยรุ่น
เฮ้ย
เฮ้ยซีซ่า
ซีซ่า
เฮ้ย
ชีต้า พี่ว่าไอ้ลองบอร์ดเนี่ยก็สนุกเหมือนกันนะ
พี่ชิวก็เล่นมันดีนะ
น้องอยากเล่นมั่งจัง แต่น้องตัวเล็กอยู่
อืมงั้นน้องก็รอโตแล้วกันเดี๋ยวค่อยเล่น
เออพี่ชิวหนูเห็นในคลิปอะเขาเล่น longboard อะโคตรเจ๋งเลยแต่หนูมาลองทำอะหนูก็ทำได้ตั้งหลายท่านะเออพี่ชิว longboard ก็เล่นมาแล้วสเก็ตบอร์ดก็เล่นมาแล้วหนูอยากลองเล่นเซิร์ฟสเก็ตมั่งอะพี่ชิว
เซิร์ฟสเก็ตเหรอไอ้ที่มันโยกๆปะชีต้าแต่มันแพงไม่ใช่เหรอ
แพงดีพี่ชิวแต่ตอนเนี้ยหนูกำลังหาซื้อมือสองอยู่หนูไปดูในกลุ่ม Facebook มามีมือสองทั้งนั้นเลยหนูกำลังหาถูกๆอยู่
จะซื้อกันอีกแล้วเหรอ แล้วก็โดนแม่ตีอีกอ่ะ
เออถ้าซื้ออะก็อย่าให้แม่รู้ดิ
เออก็อย่าบอกแม่กันละกัน
นู่นไงแม่มาแล้ว
มานั่งทำอะไรกันตรงนี้ วางแผนอะไรกันอีกอะ
เออไม่ได้วางแผนอะไรเลยแม่นั่งคุยกันเฉยๆ
ใช่ค่ะแม่นั่งคุยกันอยู่
อืมก็คุยเฉยๆอะแม่คิดมากว่าแต่แม่เนี่ยซื้อได้มาเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอสเปรย์ฉีดสีผมอยากเปลี่ยนสีผมแล้วเนี่ยอยากทำอะไรที่มันจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดบ้างแล้วเราอะอย่ามายุ่งของแม่นะแล้วดูน้องกันด้วยว่าอย่าให้น้องมายุ่งเดี๋ยวแม่จะเข้าไปส่งงานลูกค้าก่อนถ้ารู้ว่าเล่นนะโดน
เป็นไงล่ะแผนกับต้นมาชีต้า เนี่ยอะไรอะสเปรย์ย้อมสีผมสีเขียวกับสีฟ้า
น้องอยากทำผมสีฟ้ามั่งอ่ะ
เฮ้ยน้องอะยังเด็กอยู่ทำไม่ได้หรอกเราโตก่อน
พี่ชิว
พี่ชิวไปเล่นสเก็ตบอร์ดกัน
อืม
เออน้องน้องไปปะ
น้องไม่ไป น้องไปเล่นไหมครับในห้างดีกว่า
น้องไอพี่ชีต้าไปสเก็ตบอร์ดน้องก็ยกของแม่แล้วกัน
โอเคพี่ชิว
โอเคปะ ไปพี่ชิวแยกย้ายหนูขอ
ไปชีต้า
longboard
อ่ะหาไป
I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo. I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo. I like Gucci bags when they filled up with cash. Call me honey, give me money and designer for the ass. ขี้เกียจเล่นแล้วไปเล่นข้างนอกดีกว่า โอ้ไม่มีอะไรทำเลยน่าเบื่อจัง
สเปรย์ย้อมสีผม สีเขียวกับสีฟ้า
แจ๋ว โอ้โดนใจวัยรุ่น
เออพี่ชิวเห็นในเฟซอ่ะเขาโพสต์ขายเซิร์ฟสเก็ตอ่ะ2,000 กว่าบาทเอง
มือสองหรอ
ใช่พี่ชิว
เออ ก็ถูกอยู่นะ แต่พี่ช่วยออก1,000
โอเคพี่ชิวแต่อย่าให้แม่รู้ล่ะ
เออ เฮ้ย
เฮ้ยซีซ่า
ซีซ่า เฮ้ยน้อง ทำไมหัวเป็นสีนั้นอ่ะ ใครทำให้อ่ะ
น้องทำเองสวยไหม
ฮะซีซ่าพี่สเปรย์แม่เหรอ
สวยแล้วเนี่ย
เฮ้ย
สวยแล้ว
ชิป
แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นของแม่ เชลชีต้า ดูน้องยังไงเนี่ย
<laughs> สวยไหมแม่
เออมันก็สวยอยู่หรอกแต่แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาของแม่ไปเล่นถ้าเล่นเนี่ยจะต้องโดนใช่ไหม แล้วทำไมเราสองคนถึงไม่ดูน้อง
<laughs> ขอโทษครับแม่
ซีซ่ามานี่เลยมาให้แม่ตีเลยแม่บอกแล้วแล้วไม่ฟัง
อ้าว
แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าซีซ่าอย่าเล่นของแม่ดื้อใช่ไหมอย่างนี้ต้องโดน
แม่ แม่จะตีน้องใช่ไหม
ใช่ทำไม
แม่งั้นพวกเราขอ
ทำไมจะขออะไรขอรับผิดแทนน้องเหรอดีเป็นพี่ที่ดีรู้จักรับผิดแทนน้อง
โห ซึ้งอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะพี่ชิวกับพี่ชีต้า
อ้าวมาจะมารับโทษแทนน้องก็มาเป็นพี่ที่ดีมากที่รู้จักเสียสละเพื่อน้องแล้วก็ปกป้องน้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่พวกเราอ่ะไม่ได้ขอรับโทษแทนน้องแต่พวกเราจะขอให้แม่เปลี่ยนไม้น้องมันดื้ออ่ะไปไป
ไม่ใช่ แม่ ใช่แม่ อันเนี้ย
เออน่ะแม่ชุดใหญ่เลย
อ่ะเอาเลย
จะซึ้งอยู่แล้ว
แม่ก็คิดว่าเราสองคนจะรักน้อง
ไอ้รักอ่ะมันก็รักแหละแม่แต่น้องทำผิดอ่ะน้องต้องโดนทำโทษมาที่พวกเราโดนตีมาอันนี้ไม่ใช่นั้นอันนั้นมันเล็กนิดเดียวไม่เจ็บหรอก
ใช่แม่ไม่ต้องเสมอภาคดิ
ได้แต่พวกเราอ่ะอย่าทำผิดกันละกัน
จำไว้นะพี่
ดื้อดีนัก
บอกไม่ฟังเองช่วยไม่ได้
เนาะ
เบาๆนะแม่หนูเจ็บ
ได้
โอ๊ย ถ้าแม่รู้อ่ะน้องไม่ช่วยด้วย
แม่ไม่รู้หรอกถ้าไม่มีคนบอกมาก็ไม่รู้หรอก
ใช่น้อง
อ้าวไปไหนกันหมดเนี่ยทำไมเหลือน้องคนเดียว
เห็นบอกว่าจะไปซื้อเซิร์ฟสเก็ตกันอ่ะแม่ อุ๊ยหลุดปาก
แอบไปซื้ออะไรกันมาอีก กลับบ้าน ไปเคลียร์กัน
ชีต้า แม่รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ดิพี่ชิว
<laughs> ไม่รอดแน่